อันนี้วิดีโอ พิธีบวงสรวงสักการะบูชา พุทธาภิเษก ไอ้ไข่รุ่นอัศจรรย์ไอ้ไก่อุ้มไก่วัดก้างปลา พร้อมทั้งตาพราน ครอบมงกุฎรุ่นหนึ่งของวัดก้างปลา ณ มณฑลพิธีวิหารพระแม่แก่หลังใหม่ เพื่อหาทุนปัจจัย มาสร้างวิหารพระแม่แก่หลังใหม่ให้แล้วเสร็จ พร้อมทั้งบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารพระแม่แก่หลังเก่า แบ่งค่ามูลนิธิพัฒนาบริเวณวัดพื้นที่ของวัด สร้างหอปฐมบรมครูมโนรา ขอเทพเจ้าเทวดาครูทั้งหลาย ได้มาอำนวยอวยพรอวยชัยให้เกิดศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสำเร็จสมความปรารถนา ในทุกสิ่งทุกประการในสิ่งที่ดีงามด้วยเทอญ